สัปดาห์หมุนเวียน ปีเดือนนับมือคอยได้คอยอายผู้อยู่ไกล อย่างแต่พระมหาไทยองค์พ่อสิลงทัน ยานพ่อหันมาจาว่าให้เอาคนไกล สุริยันองค์ไทยเพิ่นพ่อใจอยากให้แต่ง จังแม่นผิดใจแฮงแนวเฮาบ่อยากได้ ว่าใจน้องบ่ว่าน้ำเอ้ย โตพอเอ้ย นี่น้องลา นับตั้งแต่พี่บุญสนองว่าสิมายืมเงินกับเสด็จพ่อของเฮาน่ะ บ่รู้ว่าพี่บุญสนองได้ตามความประสงค์หรือบ่พี่นี่รู้สึกเป็นห่วงเหลือเกิน
นี่พี่จะไม่พรพี่จะไม่พรมาต้องคิดยากดอกเพคะ บ้านเมืองพนาร่ำรวยเงินทองมหาศาลจะไหนพี่บุญสนองก็ต้องประสบความสำเร็จแน่นอนเพคะ
แม่นี่ที่น้องลา
นี่ท่านสุริยนต์ นี่เป็นบอลตำหนักจะไม่พอนะฮะ
แม่นแล้วนี่ท่านสุริยัน
อยู่บนนอกได้ยินเสียงออม
น่าจะอยู่ในได้ยินเสียงโสเลกันนะจ๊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 ะอยู่เลย
เข้ารอไปเนี่ยฮะ
เฮ้ยรอแล้วเนาะ
เขาสิขึ้นไปเบิ่งเด้อ อยู่ตัวนี้ จะเอ๋น้องจะไม่พร
ว่าจะไหนกันคะพี่สุริยัน
คือว่า พี่สุริยันเนี่ยตามหาน้องจะไม่พรแทบแยกกันนี่เนาะ
พี่สุริยันตามหาจะไม่พอดกันเฮ็ดอย่างคะ
เดี๋ยวพี่สุริยันขอเคลียร์ทางอย่างก่อนนะเฮ้ย ผู้ใดบ่มีส่วนเกี่ยวของนี่ออกไปให้มันเบิดไป
เฮ้ยสุริยันบ่ไผบ่มีส่วนเกี่ยวของออกไปให้เบิด
เขาหมายถึงมึงกับกูนี่มึงมีส่วนเกี่ยวไป สูงเอาของสูงไปตัวแต่ละคนแล้วลูก น้องมันไปลูก ไป
ไปลูกกูสิหยอกกันลูก
อันนี้เขาบอกว่าบ่เกี่ยวของออกไป
พี่ประสอนออกมานี้
โชคดีนะสุริยนต์
อยู่คนเดียวอีกแล้วบ่
มีทางสะดวกแล้วน้องชมัยพรพี่มีเรื่องสิมาบอกน้องชมัยพรนะจ๊ะ
มีเรื่องอย่างสิมาบอกสมัยพรกันคะพี่สุริยัน
คือว่ามีไอ้หนุ่มหน้าโง่จากเมืองชัยบุรีนครเอาบ้านเอาเมืองนี่มากู้ยืมเงินจากเมืองของเราพี่สุริยันคิดว่าในภายภาคหน้า พี่สุริยันจะยึดบ้านยึดเมืองของพวกมันเนี่ยมาเป็นของขวัญในวันแต่งงานระหว่างพี่กับชมัยพรยังไงกันล่ะฮะ
นี่พี่สุริยันทำไมพรมันมีทางเห็นดีด้วยกับความคิดคดโกงของพี่สุริยันหรอกนะคะพี่สุริยันน่ะเมื่อเสียเถอะงานไม่ว่าระวังทำไมพรกับพี่สุริยันน่ะสิว่ามีทางเกิดขึ้นแน่นอน
มีอีแม่ผู้สาวดังหนาล่าแล้วมาเด็กคอย นี่ชมัยพรจ๋า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่วางแผนการทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่ออนาคตของสองเฮานะจ๊ะน้องชมัยพร ชมัยพรเอ้ยหากบ่ทันได้เว้าอกสิเนาเพพัง
อย่ามาทำกิริยาแบบนี้นะทำไมพรมาชอบเข้าใจ
ความหักขังสูงในบ่ได้จ่าดอมน้อง เจ้าผู้ท้องในห่างราคาสูงสมส่วน คิดน้ำแม่สีนุ่นขันอาสาทุกด้านหวังอยากได้ความพนา พี่ได้มาอยู่สั่งคอยอุ่นแม่ทุนหัว หวังเป็นผัวนอนน้ำบาจังไดล่ะเนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จำไว้เลยนะ เจ้าว่าไม่ทันในหัวใจของเราหรอก เพราะว่าเราน่ะเป็นคนอยู่ในหัวใจแล้วซื้อบุญสนองพอใจบ่
นี่ทำไมพร เธอเข้าใจอีกอย่างผิดไปหรือเปล่าฮะ เธอน่ะ มันคือลูกไก่ในกำมือของพี่ มาดิ มาดิมาดิมาดิ นี่สมัยพร ขนาดพ่อของเธอนี่ก็ยังเสือของเรา นับภาษาอย่างจังเจ้า จะบีบกันตาย จะขายกันรอดนี่ฮะ ที่เป็นเมียเขาดีๆนี่บอกไปไหมบ้างฮะ
ไอ้สุริยัน เขาแดงแกละที่ผ่าน ลานหัวกระบังเจ้าอยู่เสมอ เจ้ามาสำนึกถึงของคุณเลยเหรอ
นี่สมัยพร จำไว้ใส่สมองเลยนะ ว่าสุริยันนี่มันอยากได้อย่างนี้มันต้องได้ทุกอย่างไว้
ถ้าเราเป็นเมียของเจ้านะเราย้อนตายสนิทว่าสุริยัน
เอ้ย สมัยพร สมัยพร สมัยพร
เราสิไปพร้อมเสด็จพ่อของเขา
โอ้สุริยันเป็นจังไดอะจีบน้องใช่ไหมพ่อนสำเร็จบ่
แม่นเนี่ย นี่สุริยนต์ ผู้สาวยังก็จีบถ้าจีบขาดแต่จีบยากครับเว้ย
ส่งให้
อีศูนย์ขึ้น นี่พาเขารีบขึ้นไปฟ้องเสด็จพ่อนพดลเดี๋ยวนี้เลยก่อนนอกจากไม่พ้นสิไปหาเสด็จพ่อเนี่ยฮะ
ดีขึ้นกันครับ
ไปกันเลย ไป